สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็บอกผมมาพ่อกับสาวพรแล้วก็สาวมิวกี้ สาวมิวกี้ก็อยู่ ซื่อๆ ดื้อเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อจ้าป้าลุงคุณตาคุณยาย จับมือกับอะไรพืชต้องเลยพี่น้อง นี่ มื้อนี้อากาศร้อนมิวกี้ใส่สายเดียวนะมิวกี้ แต่ว่าอัน มัดจุกเอาพี่น้อง ใส่สายเดียวในรอบ เดือนกว่าเกือบ2 เดือนพู้นแหละ มื้อนี้มันร้อนแฮงเนาะ แต่เก่าหนาวลมใส่แต่แขนยาวตลอดมื้อนี้ได้กลับมาใส่สายเดี่ยวเลย บาดีจะจับปลาลุงไหม อยากคว้าใส่ขาตั้งพี่น้อง อาบน้ำให้แล้วเพิ่นฮ้อนก็นอนเอือเอืออะ ฮ้อนแบบนอนบ่เป็นรับเป็นฟันนะถึกนอนอยู่เฮือนว่าหั่นเนาะบัดนี้ คนเครื่องลงมาตารางเตียงพี่ พอเดียวตื่นมาโลดเบิ่งหัวเปียกเบิดเพิ่นฮ้อนนอนอยู่เทิง ตารางให้ได้มีลมเย็นอยู่เทิงมันฮ้อนสังกะสีเนี่ยก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องชีวิตประจำวันแม่ลูกอ่อนก็บางมื้อก็คือเห็นนั่นแหละพามิวกี้ออกนาบางมื้อบ่ได้ออกก็อยู่เฮือนสิแล้วแต่เนาะถ้ามื้อใดแบบลายมืออยู่เฮือนเบื่อๆก็จะไปมื้อหน้าก็พาไปนำสินะ มื้อนี้เพิ่นอยู่ซานพี่น้องก็เลยพามิวกี้สิมาขอบคุณพ่อลุงทางมหาสารคามเนาะผู้ที่เพิ่นคอยช่วยเหลือ support กับครอบครัวมาโดยตลอดเนาะเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้ support กับ แม่น้องแพรวหรือว่าแม่น้องพลอยไซแหละพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็คอยส่งให้ตลอดตลอดเนาะแล้วก็หลายๆอย่างปุ๋ยใส่ข้าวอิหยังใส่นาเฮาเนาะ ก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงเอ้ยขอให้พ่อลุงมีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อ นี่ก็บ่อยู่ดีพี่น้องมือก็จับมิวกี้ไปนำ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเด้อพ่อลุงเอ้ย ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงเอ้ยที่แบบดีกับลูกหลานดีเนาะโอ้ยโอ้ยอีนางน้อยก็ได้คุณพ่อใหญ่ใช่ไหมเนาะ โอ้ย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  ห่านเริ่มมาอยู่จะไหวจากนอนหรือมาจักพี่น้องเอ้ย จับก็จับเนี่ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อใหญ่สิ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เป็นผู้มีพระคุณสำหรับ ทุกๆคนในครอบครัวเขาเลยน่ะเนาะ แล้วก็สำหรับมิวกี้มีโอกาสอยากพามิวกี้ไปกราบพ่อใหญ่ จักยามใดสิได้ไป <laughs> พี่น้อง บัดหน้าบัดในถ้ามิวกี้ใหญ่ปะนมจักความกว่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็อยากไปอยู่เนาะ แต่ที่นี่ก็ยังน้อยอยู่ก็ยังยากอยู่ก็ยังไม่ได้ไปแหละ เนาะใหญ่แล้วไปหาพ่อใหญ่เด้อ ไปกราบพ่อใหญ่เด้อ ก็ซ้ำว่าเพิ่นให้เงินมากะ ซื้อนมอีหลาน้อยอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ซ้ำว่าเพิ่นเป็นผู้เลี้ยงดูแล้วล่ะบ่ล่ะ นะฮานบ่ฟังผ้าฟังไผแหละสงสัยอยากนอนพี่น้องเอ้ย อยากนอนหรืออยากกินนมหรืออยากลิ้นก็บ่ฮู้ ปะปะ ลองเอาความลิ้นสักก่อนจักหน่อยพี่น้องถ้าเกิดว่ายังบ่ค่อยลิ้นบ่ได้แล้วก็จังซี่ ลองอยู่นอนลองเบิ่งนอนก็นอนยากได้วัดก็ยังบ่ค่อยเซาปานใดดอกแต่ก็ดีขึ้นแล้วแต่หันยังมีน้ำมูกอยู่ เพราะว่าคนกินยายากอะไร ปะปะไปความลิ้นปะ อากาศร้อนพี่น้องพามาอยู่ตารางเนาะมื้อนี้ อาบน้ำเรียบร้อยร้อนแห้งมัน หลังจากที่ว่าบ่ได้อาบน้ำอยู่ตารางแล้วก็บ่ได้ลงมาตารางอยู่ตารางแต่เฮิงแล้วเนาะเกือบ2 เดือนแล้วมั้งตั้งแต่มันลมหนาวมื้อนี้ร้อน ว่าแล้วก็มีลมมาหน่อยหนึ่งก็ไคแน่ตอนนี้ อยู่เทิงเฮือนแห้งร้อนแห้ง พามาอยู่เตียง นี่มัดนะป้าตัว อยู่เพิ่นห้องดังแท้เฮ้ย อันนี้เชือกอู่เพิ่นเอามาผูกอยู่ตารางพี่น้อง มันร้อนอยู่เทิง นอนแป๊บเดียวเพิ่นฮ้อนเอื้ออะ คราวเดียวหนึ่งแมงยังจับค่ะ คราวเดียวหนึ่งตื่น ตื่นแล้วเบิ่งหัวผัดอันเปียกมีแต่เหือเหือเปียกโปดๆ ก็เลยตื่นแล้วก็อาบน้ำมาเอาลงมาเล่นตาราง หากแต่ว่าห้ามขาดสายตาเลยพี่น้อง ตกเตียง เพราะว่ายังคานบ่ได้แต่ก็กระดึบกระดึบไปได้หอบเบิดแล้วได้เดี๋ยวนี้ กระดึบไปได้ไกลแล้วไปทั่วทีปแล้วเนาะ เรื่องคะแนนมันกว้างแล้วก็มีอันกั้นอยู่นี่เตียงแคบๆก็ต้องเบิ่งอยู่ตลอด อยากความอ่ะความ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  ความความความสาวน้อยชุดเหลืองความ หยิบไก่ดูสั่นๆดูสั่นให้แม่เบิ่งดู คิ้วยังเด้ คิ้วยังเด้ สุดกระหมัดเอามันยานพี่น้องทรายมันยาว ลิ้นดีๆลิ้นดีๆ ห่าน เมื่อยความแล้ว เมื่อยความแล้ว เมื่อยความแล้วบ่ มิวเอ้ย มิวเอ้ย เมื่อยความแล้วบ่มิวเอ้ย มื้อนี้ฮ้อนแฮงเลยมื้อวานนี่ก็ยังบ่ฮ้อนซ้ำมื้อนี้ กินบ่กล้วยบ่มิว กินบ่กล้วยสุก เห็นยังอ่ะเห็นยังอ่ะ เบิ่งมาน้อยกับแม่นอนกอง ด้าด้า บักดาห้องก็บ่ตื่น อันนี้อียัง ไม่รู้ชื่ออะไรตัวเนี้ย อันนี้มีเจ้าของแล้วเนาะ เอิ้นหมอกหมอกแล้วกันนะ สื่อปีโป้นอนกับแม่สื่อด็อกด็อกด็อก หันมาอีกทีหนึ่งกินนมแล้วพี่น้อง ตัวสีแดง ตัวนี้ กับตัวมีปลอกคอนะเลี้ยงเองเนาะ ตัวนี้กับตัวนั้นของคนอื่น มีหาตัวอีกตัวหนึ่งก็เจ้าเอาไปเลยพี่น้อง เขาเจ้ามาเอาไปวันแต่ก็อีต้นอยู่สงสารอยู่เพิ่นก็มาเอาไปไว้เนาะ มันเท่ากับได้ประมาณเดือนกว่านี่แหละ น่าจะหิวนมสงสารเด้ แต่ก็บ่ไกลกันดอกเพื่อน สองสามหลังพากกันไป บ้านเดียวกันนี่แหละเนาะ เพิ่นก็บ่กล้าเที่ยวมาเกลือข้าวเขาก็ เกลือข้าวให้เพิ่นนั่นแหละแล้วก็บัดนี้ เขาเพิ่นสิเที่ยวมาให้มันกินนมก็ แม่มันดุพี่น้อง เอาลูกมันไปนี่ก็ลักจับป้อนออกเนาะผู้เจ้า ลักจับป้อนออกไปให้เพราะว่าคำมันเห็นเลยมันไล่กัดแล้วได้อีนี่โหดนะ ไผมากก็ยังบ่ได้นะเฮือนเชิญเลยไปอุ้มลูกมันแห้งบ่ได้เลย เพิ่นก็เลยบ่ได้เอามากินนมเนาะพี่น้อง บัดไปมันน่าจะผอมลงอยู่นะเพราะมันบ่ได้กินนมเนาะ เป็นยังบาดดี สงสัยอยากนอนแล้วไปส่งนมให้กินก่อนพี่น้อง ยิ้วนมเนี่ยแหละ ตื่นแล้วนอนบ่ฮอด10 นาทีพี่น้องไวเหมือนโกหก ได้อยู่ประมาณ5-6 นาทีแหละซ้ำนี่ก็เจ้าเอิ้นว่านอนอยู่บ่ บ่มิวกี้ เขาเอิ้นว่านอนอยู่บ่ซ้ำนี่ ตื่นมืนตาเขาเมาอยากลุกแล้วบัดนี้ เออ เด้มันยังขานี่ กะว่าสิไปแม่นมะขามตำแจ่วกินส้มสักหน่อยพี่น้องแนมเห็นมะขามอัน ขามหัวเฮือนแม่เลย อยากกินส้มเนาะบ่ได้กินแต่หึง ว่าสิไปตำแจ่วมานั่งกินส้มไฟโอไปน้ำคักๆตื่นแล้วบ่ได้กินได้เอ้ยดอกวันนี้ไปลูกไป อุ้มลูกก่อนพี่น้อย โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เห็นสะแพนลงมาแต่เทิงเฮือนก็เลย ลอยไปเอามะขามไปตำแจ่วมาพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้สนุกกันเด้อพี่น้องขอบคุณพ่อลุงหลายๆเด้อที่คอยช่วยลูกหลานตลอดแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุคนนำเนาะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อกินส้มก่อนพี่น้องเดี๋ยว นางอันนี้สิแอกแอกเดี๋ยวสิพาอุ้มเลาะเนาะพากินก่อนไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง